อ่า สวัสดีจ้า วันนี้นะคะเราก็จะมาบอกเพื่อนๆนะคะ เวลาเราซื้อกุหลาบหินมานะคะ ก็จะสวยต้นสวยแบบนี้นะคะ เราทำไงให้อยู่นานนะคะกับเรานะคะ เพราะฉะนั้น เราจะต้องเปลี่ยนกระถาง เพราะว่ากระถางเขาอะมันมาก็แบบเล็กแบบนี้นะ แต่ลำต้นน่ะใหญ่ใช่ไหม เราจะเปลี่ยนกระถาง เพราะถ้าเราไม่เปลี่ยนนะ อันนี้คือต้นที่อยู่กับเรานานแล้ว ไม่เปลี่ยนดูสภาพแบบไม้ก็จะแบบไม่สวยเนาะ เพราะว่าราคาก็ค่อนข้างสูงนิดนึง ร้อยกว่าบาทนะ กระถางนึงเนี่ย ทีนี้การเปลี่ยนนะ เราก็ใช้กระถางเปล่านะ ก็เอาแค่หกนิ้วก็พอ ขยับไซส์ขึ้นมานิดนึง รองก้นด้วยมะพร้าวสับนะคะ เพื่อนๆ รองก้นไว้กึ่งหนึ่ง แล้วจากนั้นนะ เราจะใช้ดิน ดินร่วนอะไรนี่แหละ ที่มีนะ ผสม ดินผสมนะลงไป แล้วเราก็ต้องถอดน้องนะออกจากกระถาง นี่ นี่เป็นกระถางแบบนี้นะ ก็ถอดออกจากกระถางนะคะ ปึ๊บ นี่ ในกระถางก็ดูรากเขาก็แน่นๆประมาณนึงนะ แต่มันกระถางอะมันเล็กเกินไม่สมส่วนนะ เราก็จะต้องเปลี่ยนนะ ก็วางกระถาง เอ่อ วางน้องลงไปเนี่ยให้อยู่กึ่งกลางต้นนะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะใช้ดินกลบ นี่ ถ้าเกิดใบไหนไม่สวยเราก็ตัดออกไปได้นะ นี่ อันนี้นะ ใช้ดินกลบ นี่พอเราใส่ดินลงไปใช่ไหม ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะให้ดู นี่คืออันที่วี่เปลี่ยนไว้แล้ว ก็จะได้เป็นต้นใหม่ ได้ต้นเก่า ไม่ใช่ได้ต้นใหม่ ได้ต้นเก่านี่แหละ แต่ทีนี้ว่า เออ พวกใบพวกอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่สวย เราก็ใช้กรรไกรนะ กรรไกรตัดเลยนะคะ กุหลาบหินเนี่ยมันชอบแดด น้องเขาชอบแดด รดน้ำวันละครั้งก็พอ หรือว่าถ้าไม่สะดวกรดน้ำก็จะใช้เป็นจานรองน้ำให้เขาได้ หรือไม่ก็รดวันเว้นวันก็ได้ ก็ดูว่าถ้าดินหน้าดินแห้งนะคะ เราก็ถึงจะรดน้ำนะคะ กุหลาบหินนะ สวยๆ เป็นตระกูลพืชอวบน้ำนี่แหละ เห็นไหม เขาก็จะออกดอกให้เราทั้งปีนั่นแหละนะ ถ้าเกิดเราซื้อมาแล้วเราก็เปลี่ยนกระถางเลย ดูสิกระถาง แล้วดูลำต้น มันไม่ balance กันฮะ เห็นไหม ต้นใหญ่แต่ว่ากระถางเล็ก มันก็จะแบบโอนเอ็นโอนเอ็นอย่างเงี้ย เทคนิคแบบนี้นะคะ มันจะทำให้เราอ่ะเลี้ยงน้องเขาได้นานขึ้น เราก็เลี้ยงได้นะ อยู่เป็นปีเลย และส่วนปุ๋ยนะ เราจะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ เป็นปุ๋ยบำรุงต้นบำรุงดอกนะคะ สูตร แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นะคะ เราจะใช้แค่นิดเดียวนะ เราก็จะใส่ให้ดู หยิบมา แค่นี้นิดนึงนะ เพราะว่าต้นไม้เล็กนะ แล้วก็โรยไปรอบๆลำต้นนะ ทุกสิบห้าวันนะคะ หรือว่าทุกวันหวยออกนั่นเองนะ จำง่ายๆเนาะ เออ หวยออกปุ๊บ มาใส่ปุ๋ยก่อนนะ ใส่ปุ๋ยให้ต้นไม้ก่อนหวยออกนะ วันก็ เอ่อ ทุก ทุกสิบห้าวันเนาะ เออ แล้วก็รดน้ำให้เขา นี่ แค่นี้เองต้นไม้ของเรานะคะ กุหลาบหินจะได้อยู่กับเราไปนานๆนะคะ นี่ก็เปลี่ยนไปแล้วนะคะ หลายต้นเลยนะคะ นี่เห็นไหม น้องก็จะอยู่กับเรานานๆนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไปเลยจ้า